สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาเพาะเมล็ด ตัวนี้ตายละ เมล็ดนี่นะคะกะเพราค่ะ อันนี้เป็น กะเพราแดงเห็นไหมคะ ถ้าขาวก็อีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้พอโตขึ้นมาก้านเขาจะแดง ใบจะแดง มีกลิ่นหอมค่ะ กะเพราแดงนี่หายาก บางทีไปตลาดเจอแต่สีขาว กลิ่นเขาจะไม่ค่อยหอม สังเกตจากเวลาเราเอามาผัดกะเพรานะคะ อันนี้กลิ่นจะฉุนออกหอม หอมมากเลย มันจะต่างกันมากค่ะ แต่หาซื้อยากบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนะคะ ที่เขาไปขายตลาด ที่เขาเด็ดไปขาย ถ้าเราอยากกินเพาะเองเลยค่ะ ทำไมต้องมาเพาะ เมล็ดกะเพราให้ยุ่งยากชำกิ่งดีกว่า ไม่ดีแล้วค่ะป้ากิ๊กทดลองละ ดีจริง แตกรากปลูกได้ดีจริงได้กินเร็ว แต่ว่า แก่เร็วโทรมเร็วตายเร็วค่ะ ไม่เหมือนเมล็ดอยู่ได้นาน แต่กิ่งก้านสาขา พอเริ่มเป็นสาวน้อย เราก็ตัดยอดตัดอะไรเขาก็จะแตกเป็นพุ่มเป็นกิ่งก้านสาขา ให้เราเก็บกินได้นานนะคะ ไม่เหมือนกับเอาไปชำกิ่งแก่เร็วตายเร็ว ทีนี้การเพาะ เมล็ดกะเพราเนี่ยมันก็มีเคล็ดลับอยู่นะคะ บางคนเขาบอกว่าเพาะแล้วไม่ขึ้น ที่จริงมันขึ้น แบบนี้นะคะ ถ้าดินหยาบๆไม่ได้ร่อน เราโรยเมล็ดลงไปในเนี้ย เขาก็จะไปซุกอยู่ตามซอกตามมุมเมล็ดเขามันเล็กมากมากเลย เขาก็จะมุดเข้าไปตามซอกตามมุมที่ ดินหยาบๆนะคะ เวลาเขาจะงอก เขาก็ดันออกมาไม่ได้ ติดอยู่ตามใต้ซอกใต้มุม รากแหย่ลงไปบางทีก็ไปโดนก้อนหินก้อนอิฐที่เล็กๆ หรือว่าก้อนขี้วัวอย่างเงี้ย พอรากไปชน แหย่ไปไม่ได้มันแข็ง รากเขาอ่อนมากเมล็ดเขาเล็กเนาะ แหย่ไปไม่ได้ รากก็ไปไม่ได้ หัวก็ยกไม่ขึ้น ผลสุดท้ายเมล็ดเน่าค่ะ ก็จะเน่าอยู่ในนี้ก็จะไม่ค่อยงอก อาจจะงอก ส่วนบนนิดๆหน่อยๆ เขาเรียกว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ งอกน้อยมาก ทีนี้ป้ากิ๊กจะพามาเพาะนะคะ เพาะไว้กิน ปลูกไว้กิน หรือว่า ปลูกเป็นอาชีพก็ได้นะคะ ถ้ารู้เคล็ดลับในการเพาะขึ้น 100% ค่ะ อันดับแรกดินอันนี้ตัวเดียวกัน ดินที่เราปลูกผักธรรมดานะคะ อันนี้เป็นดินเก่า แต่ว่าของป้ากิ๊กยังใช้ได้ เพราะว่าปลูกพืชอายุสั้น บางที ถุงอย่างเงี้ย เราไปปลูกเขาไม่ขึ้นเราก็รีบเอาไปตากแล้วก็เอามาเก็บไว้เอาไว้ใช้อินทรีย์วัตถุยังมีเยอะก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะคะเพราะเมล็ดอันเนี้ย ดินเก่า ตากแล้วก็ใช้ได้หรือว่าดินผสมไว้ใหม่ก็นำมาใช้แต่ว่า เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เราใส่เนี่ยเราไม่ต้องใส่เต็มอย่างนี้นะคะ ใส่สักประมาณครึ่งถุง อย่างนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็เอามาร่อน เอาแบบละเอียดเลยค่ะ ตะกร้าขนมจีนนี่แหละเหมาะที่สุดละ ร่อนเอาเศษหยาบๆไปไว้อีกที่นึง เอาไว้ปลูกต่อได้ ปลูกไม่มีปัญหาแต่เพาะเมล็ดนะขอให้ดินเขาละเอียดหน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็เอามาเติมส่วนบนถุงของเนี่ยครึ่งถุงข้างบนเลยค่ะใส่ไปเลย ใส่ให้เกือบเต็มนั่นแหละ นี่แหละค่ะ เราก็จะได้ดินพร้อมปลูกพร้อมเพาะเมล็ดแล้ว ทดลองเพาะ2ถุง เมล็ดนะคะ อยากปลูกแบบกระจายหรือว่าเป็นกระจุกก็ตามใจถ้ากระจุกก็เจาะหลุมนิดนึงเจาะนิดนึงหยิบใส่ลงไปก็ขึ้นเป็นกระจุกเดียว แล้วก็เลี้ยงให้โตนิดนึงแต่ถ้าเป็นกระจุกอย่าไปหยิบเยอะนะคะ หยิบสัก 5-6 เมล็ด พอเขาโตขึ้นมาเราก็เปลี่ยนถุงได้ นี้วันนี้ป้ากิ๊กจะเพาะ เมล็ดแบบกระจายกันแล้วกันไม่เอากระจุก แค่นี้ก็เยอะแยะนะคะเยอะมากเลยเมล็ดเขาเล็ก มากเกินไปด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็โรย เอาไว้แยกค่ะ เอาแค่นี้ เทคืนดีกว่าเยอะ ถุงเดียวปลูกกินได้ทั้งปีค่ะ ไม่ต้องไปหากิ่งหาอะไรมาชำละแป๊บเดียว ทีนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เอาฟอกกี้นี่แหละ เมล็ดเขาจะได้ไม่ต้องกระจาย ทีนี้ก็จะมีเคล็ดลับอีกแล้วนะคะ ตั้งไว้ในร่ม หาถุงค่ะ ถุงครอบนะคะ ไม่ให้หน้าดินแห้ง เปิดรดน้ำครั้งเดียวต่อ1วันนะคะ ป้ากิ๊กครอบอย่างนี้ พอรุ่งขึ้น ตอนเช้าให้รดตอนเช้าตอนเย็นไม่ต้องค่ะ ตอนเช้าก็มาเปิด ฟอกกี้ แค่นี้แหละไม่ต้องเยอะ ปิดไว้อย่างนี้ค่ะ ทั้ง2ถุงรดเหมือนกันนะคะ ผ่านไป1คืน ผ่านไปอีก1คืนเป็น2คืน อย่างนี้อีกนะคะ จำนะคะ จะได้งอก 100% เลยค่ะ 2คืนแล้วนะคะ อันนี้ก็รดเหมือนกัน พอผ่าน2คืน ป้ากิ๊กรด เช้าที่1เช้าที่2เอารดให้ดูแล้วนะ ไม่ต้องปิดแล้วลืมไป2คืนแล้วนะคะ เขาจะแตกออกมาเป็นตุ่ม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 สีเขียวๆ ไม่ต้องปิดแล้วค่ะ2คืนแค่นั้นแหละค่ะ แตกแน่นอนเลยค่ะ งอกแน่นอนเลย ถ้าเมล็ดของใครอาจจะเก่าหน่อย เต็มที่ก็คงไม่เกิน3คืนนะคะ แต่ของป้ากิ๊กเพาะทีไร2คืนทุกทีค่ะ เปิดเลยค่ะ แล้วก็เอายังเอาไว้ที่เดิมก่อนนะ ที่ในร่มนะ ห้ามออกแสงแดด แดดจัดอยู่ในร่มก่อนค่ะ ใต้ชายคาใต้โต๊ะใต้อะไรของเราข้างบ้าน พอเห็นเขียวๆอย่างเงี้ยเราเปิดไว้นะคะ พอผ่านไปสัก3คืน 2คืนเขียวนิดนึงแล้วนะ พอ3คืนปุ๊บ ป้ากิ๊กจะให้ดู3คืน นี่ค่ะ อันนี้คือ3คืน 100% ค่ะ ไม่พลาดนะคะป้ากิ๊กจดไว้แล้วก็จำทุกวันนับทุกวัน3คืนแล้วนะคะ เอามาให้ดู เราก็ยกออกมาไว้ใต้สแลนหรือว่าใต้ต้นไม้ใต้อะไรที่มีแสงแดดรำไรส่องมาถึงรำไรนะคะ นิดๆ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คืองอก 100% ทีนี้ก็รอให้เขาโตขึ้นมาสักหน่อย นะ โตขึ้นสักประมาณ พ้นถุงเลยค่ะ พ้นถุงไปนิดๆ แยกเลยค่ะ แซะเลยไม่ได้ยากนะคะ หาช้อนก็ได้ ปลายช้อนก็ได้นะคะ แซะออกมาเลย กระจุกหนึ่งอาจจะ 5-6 ต้น แล้วก็นำมาปลูก ใส่ถุงอย่างนี้นะคะ แซะออกมาเลย ถุงเดียวนี่โอ้โหอันนี้นับไม่หวัดไม่ไหว หรือว่าใครจะเอาถุงละฮะ6ต้น7ต้น แต่ว่ามันจะโตช้า ทางที่ดีนะคะ 3-4 ต้นก็พอละ นี่ค่ะของป้ากิ๊กอันนี้ก็3ต้น อันนี้ก็3นะ แต่ว่ามันไม่โตต้นหนึ่งต้นไม่โตเราก็ดึงทิ้งไปก็ได้ เราไม่ต้องเลี้ยงไม่สมบูรณ์ แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ เอาให้ดูเลย ยกมาไม่หมดนะ แต่ก็เอามาหลายถุงอยู่ เนี่ยเพาะจริงค่ะ เพาะจริงทำจริงนะคะ อันนี้แยกออกไปใส่แก้วไว้ตั้งกลางแดด บนชั้นโตเร็วมากเลย ตัดยอดแล้วค่ะ ตัดยอด พอตัดยอดปุ๊บ โผล่ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยค่ะ เห็นไหมตามโคนใบจะมี ยอดแตกออกมาอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวา ตัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็โตค่ะ ทีนี้วิธีเลี้ยง นะคะ ให้โตเร็ว พอแยกมาปลูกไว้อย่างนี้ นะ โตประมาณเนี้ย ถ้าเอามือ อันนี้ดินเขาลึก ต้องเปลี่ยนถุงแล้วค่ะ สักพักจะเปลี่ยนถุงละ เราเลี้ยงประมาณนี้เปลี่ยนได้แล้ว เนี่ยความยาวก็ครึ่งฝ่ามือละ เด็ดยอดได้เลยค่ะ นะเด็ดได้เลย เดี๋ยวก็พรวดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ มียอดมีอะไรแตกออกมา วิธีเลี้ยงนะคะ ให้โตเร็วโคนเขาเนี่ย มีใบเลี้ยงอยู่ใบอะไรเด็ดออกค่ะ ต่ำๆส่วนข้างล่างอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ป้ากิ๊กก็คอยเด็ด ถ้าเด็ดใบล่างออกนะคะ เขาจะโตเร็วค่ะ ใบที่อยู่ส่วนต่ำๆข้างล่าง อันนี้เป็นกระถางใหญ่ ถ้าเราอยากได้กระถางใหญ่ เราเลี้ยงอย่างนี้แล้ว เราก็มาจับรวมกัน อันนี้กระถางใหญ่นะคะ จะปลูกรวมกันจะเอาเมล็ดอย่างนี้มาหว่านห่างๆก็ได้หยิบนิดเดียวนะคะ ห่างๆอย่าไปหยิบเยอะ แล้วก็เลี้ยงต่อเลย หรือว่าจะเอาอย่างนี้สัก2ถุง3ถุง ขุดออกมาเลยค่ะ ปลูกเป็นระยะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ โตเร็วเหมือนกัน นี่ก็จะตัดยอดได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมีต้นผักนะคะ เอาไว้กิน โดยที่ไม่ต้องไปซื้อกะเพรานี่สำคัญที่สุดเลย นะคะ บ้านแต่ละบ้านไม่มีบ้านไหนที่จะไม่ชอบผัดกะเพรา ก็ลองไปปลูกดูสำหรับโหระพาก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กเพิ่งไปซื้อมาเหมือนกันจะปลูกแล้วโหระพาก็ ใช้เปลืองเหมือนกันค่ะที่บ้าน แกงเขียวหวานแกงเผ็ด ผัดมะเขือยาว ใช้ใบโหระพาทั้งนั้น ป้ากิ๊กจะให้ดูอันนี้แป๊บหนึ่งนี่ค่ะการผลของการร่อนดินละเอียดนะคะ การเพาะเมล็ดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าดินละเอียดนะเขาก็จะขึ้นดี อันนี้ขึ้นช่าย ล้นประเทศอีกแล้วค่ะ ล้นประเทศสวนป้ากิ๊กอีกแล้วขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกเห็นไหมคะ วันนั้นให้ดูไปทีแล้ว แต่ว่าวันนั้นขึ้นนิดเดียวเนาะเพิ่งจะขึ้นเป็นเหมือนตะไคร่น้ำนิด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 แล้วก็ขึ้นต้นโตนิดเดียว แต่วันนี้ขึ้นเพียบละ หมดเลยค่ะ งอกหมดละ อันนี้เป็นเมล็ดจากต้นของเราเองต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวโดเดที่ป้ากิ๊กเก็บเมล็ดไว้เนี่ย อีกหน่อยก็ปลูกไม่ไหวอีกละ ขึ้นช่ายระบาดอีกละ อันนี้คือผลของการ เพาะเมล็ด แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เอาถุงดินค่ะ คลุมไว้ คลุมหน้าเขาไว้ แต่อันนี้จะคลุมนานกว่านะคะ คลุมจนกว่าเขาจะ งอกออกมาค่ะ 4 วัน 5 วัน 6 วัน 7 วันก็แล้วแต่ ไม่เปิดนะคะ คลุมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นเขาเขียวๆงอกออกมาถึงจะเปิด รดน้ำวันละ1ครั้งเหมือนกันค่ะ เอาถุงดินคลุมพลาสติกก็ได้นะคะ เอาก็ลองไปเพาะดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ